สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ อยู่กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ และก็ยังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ถึงการปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่นะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดนะคะ หรืออยู่ในพื้นที่ใด เราพร้อมที่จะลงพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กรุณามอบหมายให้รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าร่วมประชุมประชาคมในการจัดทำแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่บ้านท่าสว่าง หมู่ สอง ตำบลโนนสำราญ อำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษโดยมีผู้นำชุมชนและประชาชนในตำบลโนนสำราญ และมีผู้เข้าร่วมประชาคมประมาณ เจ็ดสิบ คนนั่นเองค่ะ ภารกิจต่อไปนะคะ จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำโดยพันเอกยุทธิพันทวี ผู้บังคับหน่วย ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือประชาชน ดำเนินการมอบน้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทย และมอบอาหารให้กับผู้ถูกกักตัว จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และผู้ที่พักอาศัยนะคะ โดยใช้การรักษาแบบ Home Isolation ณ บ้านเด่นสันทราย หมู่ สิบสี่ ตำบลทุ่งเกาะ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดนะคะของโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวสำหรับทุกๆท่านนะคะ ยังไงอย่าลืมรักษาตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ อย่างเคร่งครัด นั่นก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ และหมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง และอย่าลืมค่ะ แพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก ทุกๆครั้งที่เราเข้าไปใช้ยังสถานประกอบการต่างๆ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ